เอาแม่นอีปอโตจริงคือโตปลอมนี่สิบโมงแล้วว่าสิลงมาปลุกมันมันคือลูกแต่งตัวไวๆอยู่
กะโตจริงละเนาะงามปานนี้สิมาว่าตัวปลอมได้จังไดคะ กะเจ้าว่าสิพาข่อยไปคอสะพานนั่นเด้ข่อยกะลูกมาแต่งหน้าตัว
เอาไปกูก็ไปตั้งสิบไปสิบโมงแหม มึงเองมามึงมาแต่งมาตั้งสิบโมงกูสิไปสองทุ่ม
เอา บัดนึงว่าสิไปตะเวน
มึงสิไปยังไงตาแม่งเขามานั่นน่ะเปิดร้าน มึงล่างไปถวยสร้างน่ะมึงกินกับยายแม่งกล่องโจโก้ไว้เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย
เอา แม่เอ้ยลูกเฮ็ดเวียกนั่นบ่ได้ย่านเล็บมือนั่นมันหัก
ลูกเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีลูกไผ่ขี้ขานคือจังผู้ขาบ่นอ เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดจักเทื่อเวียกเฮียนเวียกสานบ่เคยสร้างฟอยก็บ่เคยกวาดเฮียนก็